รถออกปะครับ
ไม่เป็นไร ก็เอามอเตอร์ไซค์ไป เอามอเตอร์ไซค์ไป
ก็ได้ออกไปใส่เร็วๆนี่
บอบอจ้ะ
ได้ประมาณสามชั่วโมงผสมได้แหละครับ
จ้ะ ขอถ่ายคลิปหน่อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมย่าแม็กจะพามาเบิงรถแมคโครจ้า รถแมคโครน้อยผ่านหน้าบ้านค่ะพี่น้องจ้า กำลังขุด หน้าบ้านนะคะเพื่อที่จะเอา ค่ะสวัสดีค่ะ เอาเครื่องดื่มมาให้นะคะเครื่องดื่มไม้ไทยมาให้ครับจ้ะ ก็ ขุดท่อประปาภูมิภาคนะคะพี่น้อง ท่อประปาภูมิภาคนะคะก็ หามาโดนนะคะหามาโดนแล้วนะคะ จะได้สักที <laughs> ดีใจนะคะพี่น้องเพราะว่ายาแม่กะอาบน้ำนะคะในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นน้ำเข้มน้ำบดีนะคะอ่า บดีตรงไหนบดีตรงที่ว่าเข้มแล้วเฮ็ดให้ประตูเอ่อที่มี เป็น เหล็กเป็นนี่ยังจังซี่นะคะ ผุพังนะคะมาหลายรอคอยมานานดีใจหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็รู้สึก ดีมากๆ <laughs> โชเฟอร์ขับรถนะคะถามว่ามีมีรถออกบ่ว่าฉันว่าจะแบกบอกว่าบ่มีนะคะเพราะว่า ก็ฮู้แล้วล่ะนะคะว่าเพิ่นจะมาเฮ็ด ก็เลย บ่มีรถนะคะ มีเอามอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะพี่น้องจ้ะ เอารถมอเตอร์ไซค์ออกไป โอ้ย <laughs> ดีใจแห้งค่ะหลังบ้านย่าแม่กับกะกะรอบนะคะรอบไปฮอดข้างหน้าย่าแม่คนละจ้ะ เพิ่นมาถมพอก็บ่โดนค่ะเดี๋ยวเพิ่นกบให้ขุดขุดแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเพิ่นกดให้เอ่อถมให้จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ผ่านหน้าบ้านเยี่ยมแม็กมาแล้ว แต่ก่อนนี่เพิ่นไปขุดนะคะทั้งหลังบ้าน ตอนนี้ก็มาหน้าบ้านจ้ะ ดีใจหลายเด้อ <laughs> รู้สึกว่าเพิ่นจะเฮ็ดน้ำเอ่อท่อน้ำยาแม็กแตก บ่บ่เฮ็ดโอ้บ่แตกนะสงสัยเพิ่นไปปิดไว้ โอ้แตกเรียบร้อย <laughs> บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวมันต่อให้ใหม่ แมคโครน้อยน่ารัก บ่ได้ซื้ออิหยังมาติดบ้านไว้มีตั้งแต่เครื่องดื่มก็เลยเอาเครื่องดื่มให้ <laughs> เครื่องดื่มไหมไทยแช่ตู้เย็นไว้ถ้าฝากพี่น้อง ขอบคุณนะคะ คลิปเล็กๆ มาฝากเบิ่งพี่น้องจ้ะ ขอให้มีความสุขมากๆจ้ะพี่น้องจ้า ทุกท่านเลยนะคะ ที่ชมคลิปย่าแม็กนะคะ ขอให้มีความสุขหลายๆจ้า สุขกายสบายใจ สุขวันนี้ขอให้สุขตลอดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะ วันนี้ย่าแม็กไปแล้วจ้า คลิปนี้ย่าแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ